1 แซมูเอลบทที่16ข้อ19บอกว่าเพราะฉะนั้นซาอูลจึงทรงส่งพวกผู้สื่อสารไปยังเจสสีกล่าวว่าจงส่งดาวิดบุตรของท่านผู้อยู่กับแกะนั้นมาหาเราเถิดหลังจากที่ดาวิดได้รับการเจิมให้เป็นกษัตริย์องค์ต่อไปของอิสราเอลท่านไม่ได้เข้าไปในพระราชวังในเวลานั้นแต่ท่านกลับไปดูแลฝูงแกะของบิดาดาวิดได้ถูกเจิมตั้งก่อนการแต่งตั้งในขณะที่ท่านทำงานที่ดูเหมือนต่ำต้อยท่านยังคงทำอย่างดีที่สุดและยืนยันความสัตย์ซื่อของท่านต่อพระเจ้าเมื่อซาอูลต้องการคนที่จะมาเล่นดนตรีเพื่อกล่อมจากความทุกข์ใจมีคนแนะนำว่าดาวิดเป็นนักดนตรีที่ยอดเยี่ยมที่สามารถช่วยได้ดาวิดซึ่งคนอื่นไม่ถือว่าดีพอหรือเป็นคนที่คนอื่นมองข้ามการถูกเลื่อนขั้นเรียกร้องชื่อของท่านท่านได้รับโอกาสที่จะมาทำงานในพระราชวังในทันทีและท่านไม่ได้พยายามทำสิ่งนี้ด้วยตัวเองแต่ว่าพระเจ้าส่งเขาเข้าไปทำดีที่สุดที่ที่เราอยู่เหมือนกับชีวิตของกษัตริย์ดาวิดท่านมีการเจิมมีพระสัญญาของพระเจ้าในชีวิตมีการทรงเรียกแต่ท่านจะไม่ได้ตรงไปยังบัลลังก์ที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้แก่ท่านนั้นทันทีการตอบสนองของท่านเวลาที่ท่านได้รับการเจิมแต่ยังไม่ได้รับการแต่งตั้งจะเป็นตัวชี้ว่าท่านจะได้ไปถึงพระราชวังหรือพระบัลลังก์นั้นหรือไม่ท่านจำเป็นต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดในที่ที่ท่านอยู่ตอนนั้นเวลานั้นและเมื่อท่านผ่านการทดสอบเรื่องความสัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อยท่านก็จะพร้อมสำหรับโอกาสที่จะมาหาท่านที่ท่านจะได้รับตำแหน่งให้เราร่วมใจกันอธิษฐานพระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ประทานการเจิมและการแต่งตั้งให้แก่ข้าพระองค์ข้าพระองค์เชื่อว่าข้าพระองค์จะผ่านการทดสอบความสัตย์ซื่อของกระทำทุกอย่างให้ดีที่สุดและไปยังที่ที่พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ไปในนามพระเยซูเอเมน